คืนวันนั้นในห้องพักของฉันเงียบจนแทบจะจับต้องได้และนั่นแหละที่เปลี่ยนชีวิตฉันไปตลอดกาลสวัสดีค่ะฉันชื่อมณีอายุห้าสิบปีและไม่เคยคิดเลยว่าคืนธรรมดาธรรมดาที่อยู่บ้านจะพลิกโฉมโลกทั้งใบของฉันได้ขนาดนี้ ลูกสาวฉันชื่อจิตราพาลูกๆไปเที่ยวบ้านเพื่อนที่บ้านนอกใกล้ๆอำเภอปากช่องพวกเขาวางแผนจะทำขนมอบกันและเล่นสนุกซึ่งในบ้านของเรานั้นหมายถึงเสียงหัวเราะและความวุ่นวายมากมายจนฉันอยากจะหนีไปซ่อนตัวในห้องน้ำไม่อยากออกมาเลย สามีของฉันชื่อประวิตรวันนี้เย็นนี้เขาไปร่วมดูฟุตบอลที่บ้านเพื่อนบ้านชื่อทวดซึ่งเป็นแมตช์สำคัญที่พูดถึงกันมาทั้งสัปดาห์ฉันเองก็ไม่แน่ใจว่าทีมไหนเจอกับทีมไหนแต่รู้ดีว่าประวิตรจะกลับบ้านดึกกว่าตีหนึ่งแน่ๆดวงตาแดงก่ำและกลิ่นเบียร์ติดตัวมาฉันเลยต้องอยู่บ้านคนเดียว ฉันเปิดเพลงแจ๊สเบาๆเพลงที่ปกติฉันฟังแค่กับหูฟังเพราะประวิตรมักจะเปลี่ยนไปเพลงชองทรงฉันตัดสินใจทำความสะอาดเตาแก๊สอย่างละเอียดสักทีหลังจากที่เลื่อนล้มมาหลายเดือนฉันดึงลิ้นชักออกมาแยกขยะเก่าๆจากถ้วยโยเกิร์ตที่ยังพอใช้ได้เปิดตู้เก็บของหยิบผงซักฟอกมาเตรียมพร้อมกวาดผมออกจากหน้าและเริ่มขัดคราบน้ำมันแข็งๆบนเตา ผ่านไปครึ่งชั่วโมงจู่ๆประเสริฐลูกเขยของฉันก็เปิดประตูเข้ามาฉันตกใจจนแทบปล่อยฟองสบู่ในมือหันไปเจอเขายืนอยู่ในเสื้อยืดสีดำกับกางเกงวอร์มตัวเก่าที่เริ่มเสียทรงผมยุ่งเหยิงและมีคราบฟองสบู่เกาะบนแก้มฉันถามเขาเสียงสั่นๆนายไม่ได้ไปกับเพื่อนเหรอจำได้ว่าเขาบอกว่าจะไปตั้งแต่เช้า ประเสริฐยักไหล่ใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีเข้มที่ยังไม่ถอดมือสอดในกระเป๋ากางเกงหน้าแสดงอารมณ์ลึกลับฉันเองก็ไม่รู้จะตอบอะไรดีเขาบอกแค่ว่าอยากมานั่งพักผ่อนแต่ทำไมถึงมานั่งในครัวตอนฉันกำลังขัดเตาอย่างมุ่งมั่นล่ะเนี่ย อยากกินชาหรือเปล่าฉันถามแบบงงๆเพราะไม่รู้จะเสนออะไรดีเขาพยักหน้าแล้วถอดเสื้อแจ็คเก็ตแขวนไว้บนเก้าอี้ฉันนั่งลงที่โต๊ะครัวขาครอสกันฉันใส่เสื้อยืดสีดำตัวโปรดกับกางเกงวอร์มตัวเก่าที่เคยพองตัวแต่ตอนนี้ดูหลวมลงจนเหมือนคนผอมลง ฉันเปิดกาต้มน้ำไฟฟ้ากลับไปขัดเตาต่อมือของฉันต้องวุ่นอยู่กับงานเพื่อไม่ให้ความเงียบกลายเป็นความอึดอัดเขานั่งนิ่งๆที่โต๊ะไม่หยิบโทรศัพท์ไม่เปิดทีวีแค่เงียบๆมองฉันทำความสะอาด ฉันเริ่มพูดเรื่องไร้สาระไปเรื่อยๆเรื่องฟองน้ำเก่าที่คงต้องทิ้งเรื่องน้ำยาทำความสะอาดที่ฉันใช้ซึ่งเขาก็แค่ฟังมองอย่างตั้งใจฉันรู้สึกได้ถึงแม้ว่าจะไม่เห็นแต่ก็สัมผัสได้ว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไปในสายตาของเขาผิวฉันเริ่มลุกเป็นตุ่มเมื่อความเงียบระหว่างเราค่อยๆรุกล้ำเข้ามา รู้ไหมเขาพูดเสียงต่ำแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเธอกำลังเช็ดครัวส่วนฉันพยายามกลั้นหายใจไม่ให้เสียงมันหายไป ฉันแข็งทื่อฟองน้ำยังลอยอยู่เหนือตะแกรงเตาฉันไม่กล้าหันไปมองเพียงแต่จ้องที่คราบฟองสบู่บนหน้ากระจกเตาอะไรนะฉันถามเสียงเบา สิ่งที่ฉันได้ยินจากเธอเขาตอบ น้ำตาลเหรอฉันถามโดยไม่เงยหน้าไม่ต้องหรอกที่นี่หวานพอแล้วเขาว่า ฉันนั่งลงตรงข้ามเขาหยิบถ้วยชาร้อนๆมาจับไว้ด้วยมือทั้งสองข้างไฟจากเตาร้อนจนแสบมือแต่ยังดีกว่าต้องสบตากับเขา ทำไมเธอไม่ไปกับจิตราฉันถามหมายถึงลูกสาวที่ไปบ้านเพื่อนเขาตอบว่าเธอไปกับเพื่อนแล้วฉันพึมพำลืมไปเลยและเขาก็ยิ้มบางๆมุมปากเคลื่อนไหว เธอไม่ได้ลืมหรอกเขาบอกแค่ไม่รู้จะถามอะไรดี น่าเศร้าที่เราไม่ได้พูดเรื่องอื่นเลยฉันคิดถึงมันมากฉันพูดพลางมองเขาเป็นครั้งแรกในค่ำคืนนี้เขานั่งพิงเก้าอี้ถือถ้วยชาในมือมองฉันเหมือนเห็นบางสิ่งที่ฉันไม่เคยเห็นในใจตัวเอง ไม่รู้ว่าเธอหมายความว่ายังไงฉันตอบทั้งที่รู้ดี จริงเหรอเขาถามฉันไม่ตอบแค่จิบชาร้อนจนลวกปากและทำหน้าบึ้งเขาว่าระวังหน่อยนะ เห็นแล้วฉันพึมพำ เขาหัวเราะเบาๆวางถ้วยชาลงเอียงตัวเข้าหาฉันมือเท้าแขนบนโต๊ะเราห่างกันแค่เมตรเดียวฉันเห็นมือเขาที่แข็งแรงผิวเข้มและรอยแผลเป็นที่นิ้วชี้เก่าๆเธอทำเหมือนทุกอย่างปกติเขาถามฉันพยายามพูดด้วยเสียงนิ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่คำพูดนั้นดูเท็จ ดีเขาตอบไม่มีอะไรเกิดขึ้นฉันแค่มาดื่มชากับเธอแล้วเธอก็ขัดเตาทุกอย่างเรียบง่าย แล้วงานเลี้ยงล่ะฉันหยุดมือที่กำลังขัดเตรียมจะถามแต่ฟองน้ำหลุดจากมือตกลงไปในอ่างเสียงตุบ ฉันค่อยๆหมุนตัวเหมือนกลัวว่าการเคลื่อนไหวแรงๆจะทำลายทุกอย่างฉันมองเขาเขายังคงนั่งที่โต๊ะแต่ท่าทางเปลี่ยนไปมีความตึงเครียดเตรียมพร้อมเหมือนนักล่าก่อนที่จะพุ่งเข้าหา ค่ำคืนนั้นที่ทุกอย่างเปลี่ยนไปเริ่มต้นเหมือนทุกคืนแต่มันซ่อนบางสิ่งที่ฉันไม่อาจเรียกชื่อได้ ฉันชื่อมณีอายุห้าสิบปีและไม่ลืมเลยว่าช่วงเวลาที่เงียบสงบกับงานบ้านนั้นเปิดประตูสู่โลกใบใหม่ที่ฉันไม่เคยรู้จักมาก่อน ต่อ หลังจากคืนนั้นความเงียบในบ้านยังคงหนักแน่นเหมือนก้อนหินที่กดทับใจฉันทุกครั้งที่ฉันเดินผ่านครัวจะเห็นเตาแก๊สเปล่งประกายสะอาดจนแทบจะสะท้อนภาพตัวเองได้ฉันมักนั่งอยู่ที่โต๊ะตัวนั้นที่เดิมที่ประเสริฐเคยนั่งถือถ้วยชาที่เขาทิ้งไว้ตอนนั้นชามีสีเข้มเพราะแช่ชาไว้นานเกินไปฉันไม่กล้าวางถ้วยไว้ที่อื่นเหมือนมันเป็นสัญลักษณ์ของคืนที่ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไป วันเวลาผ่านไปลูกสาวจิตราพาลูกๆกลับมาเธอเป็นผู้หญิงที่สดใสร่าเริงชอบใส่เสื้อลายดอกไม้และผ้าถุงสีสันสดใสรองเท้าผ้าใบสีขาวที่เลอะโคลนจากสนามเด็กเล่นเสียงหัวเราะของเด็กๆวิ่งไปมาในบ้านเติมเต็มความอบอุ่นแต่ฉันกลับนั่งนิ่งๆรู้สึกเหมือนมีกำแพงล่องหนกั้นระหว่างฉันกับประเสริฐ วันนั้นมีงานเลี้ยงครอบครัวที่บ้านฉันจิตราเตรียมอาหารเองทั้งหมดเธอทำมันบดอบชีสที่หอมกรุ่นโต๊ะถูกจัดวางอย่างประณีตผ้าปูโต๊ะสีขาวสะอาดประวิตรเปิดขวดไวน์แดงที่บ้านเรามีเก็บไว้หลายปีลูกๆวิ่งเล่นเสียงก้องในห้องรับแขกแต่ฉันกลับรู้สึกหนักใจเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังรอคอยจะปะทุ เสียงกริ่งประตูดังขึ้นจิตราบอกแม่ประเสริฐมาแล้วรีบเปิดประตูหน่อยเราเริ่มกินกันแล้วฉันเดินไปเปิดประตูประเสริฐก้าวเข้ามาในชุดเชิ้ตแขนยาวสีกรมท่ากางเกงยีนเข้ารูปรองเท้าหนังสะอาดตาเขาทักทายทุกคนด้วยรอยยิ้มที่ดูแห้งแล้งเขาจับมือประวิตรอย่างจริงจังหยิบลูกๆขึ้นโบกเล่นให้หัวเราะเหมือนพ่อที่ดี เมื่อเขาหันมามองฉันฉันรู้สึกเหมือนถูกจับจ้องจากสายตาที่แฝงความลึกซึ้งสวัสดีค่ะฉันตอบเสียงแผ่วรู้สึกแปลกแยกทั้งใจและร่างกายตลอดค่ำคืนเราไม่เคยสบตากันเลยฉันส่งขนมปังให้เขาเขาเทน้ำใส่แก้วให้ฉันแต่สายตากลับหลบเลี่ยงเมื่อมือเราสัมผัสกันโดยบังเอิญเขารีบส่งกระดาษเช็ดปากมาให้ฉันสะดุ้งเหมือนโดนไฟฟ้าช็อตไม่มีใครสังเกตเห็นความเงียบระหว่างเราทั้งสองเหมือนดาบคมที่กรีดลึกลงไปในหัวใจ งานเลี้ยงวันนั้นผ่านไปด้วยความตึงเครียดที่ไม่มีใครพูดถึงแต่ฉันรู้ดีว่าบรรยากาศที่เคยอบอุ่นเริ่มแตกสลายเหมือนแก้วน้ำที่ร้าวเราต่างพูดกันน้อยลงหลีกเลี่ยงความใกล้ชิดและสายตาเหมือนเราคือคนแปลกหน้าในบ้านเดียวกัน วันหนึ่งจิตราเดินมาถามฉันตรงๆแม่กับประเสริฐทะเลาะกันเหรอทำไมตอนนี้ดูแปลกไปมากฉันตอบอย่างเย็นชาไม่มีอะไรหรอกลูกงานยุ่งๆนะเธอมองฉันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความกังวลแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ ประเสริฐเองระมัดระวังตัวมากขึ้นเขามักจะไปกับจิตราเท่านั้นไม่เคยอยู่กับฉันลำพังและเมื่อเขาต้องจัดการเรื่องงานหรือธุระเขาจะส่งจิตราหรือประวิตรไปแทนฉันก็หลีกเลี่ยงเขาอย่างระมัดระวังเช่นกันเวลาโทรศัพท์คุยกับจิตราฉันมักถามว่าอยู่คนเดียวหรือเปล่า ถ้าฉันได้ยินเสียงเขาอยู่ข้างหลังฉันจะรีบตัดสายอย่างรวดเร็วเดี๋ยวโทรกลับนะ ชีวิตยังคงหมุนไปตามจังหวะของมันจิตรามีลูกอีกคนประวิตรเกษียณจากงานประจำและหลานๆเริ่มเข้าโรงเรียนประเสริฐได้รับตำแหน่งใหม่ในที่ทำงานเราเฉลิมฉลองกันด้วยงานเลี้ยงครอบครัวอีกครั้งฉันยกแก้วให้เขาอย่างจริงใจแทบไม่มีที่ว่างให้ความเย็นชาแทรกซึมเข้ามา แต่ลึกๆในตู้เก็บของบนชั้นสูงสุดมีถ้วยชาขาวใบหนึ่งที่มีคราบน้ำตาลจางๆติดอยู่เป็นถ้วยเดียวกับที่เขาทิ้งไว้คืนวันนั้นเมื่อตอนที่เขามาเยือนในความเงียบงันทุกอย่างดูเหมือนจะกลับมาปกติแต่บางครั้งเมื่อฉันนั่งอยู่ในครัวตอนดึกๆฉันก็ยังมองโต๊ะเปล่าๆนั้นแล้วจินตนาการว่าในโลกคู่ขนานทุกอย่างอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ในโลกใบนี้ฉันก็แค่ผู้หญิงธรรมดาที่เคยล้างเตาแก๊สให้สะอาดอย่างพิถีพิถันในคืนหนึ่ง ต่อ ค่ำคืนที่ฉันนั่งอยู่ในครัวคนเดียวอีกครั้งแสงไฟจากโคมไฟเพดานแผ่ความอบอุ่นลงมาบนผิวหน้าของฉันความเงียบสงัดเข้ามากลืนกินทุกเสียงในบ้านฉันนั่งในชุดเสื้อผ้าบางเบาเสื้อสายเดี่ยวสีครีมที่เผยให้เห็นไหล่เรียวและผิวเนียนละเอียดกางเกงผ้าลินินสีเทาอ่อนที่พริ้วไหวตามแรงลมห้องฉันสวมรองเท้าแตะหนังนิ่มสีเบจที่ดูเรียบง่ายแต่แฝงความสง่างามเล็บเท้าทาสีแดงอ่อนกระเป๋าหนังใบเล็กวางอยู่บนเก้าอี้ข้างๆฉันมีสร้อยคอทองคำเส้นเล็กๆกับกำไลข้อมือเงินที่ส่องประกายระยิบระยับ ฉันมองไปที่ถ้วยชาที่ยังวางอยู่บนโต๊ะใบเดิมที่มีคราบชาแข็งตัวติดอยู่มันเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจถึงคืนที่ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไปเสียงแจ๊สเบาจากวิทยุเก่าๆที่ตั้งอยู่มุมครัวเล่นเพลงบรรเลงซาโซโฟนที่ยาวนานและลึกซึ้งจนทำให้ฉันรู้สึกทั้งเหงาและอบอุ่นในเวลาเดียวกัน ทันใดนั้นประเสริฐเดินเข้ามาในครัวเขาใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวแขนยาวที่พับแขนขึ้นถึงข้อศอกกางเกงผ้าสีดำที่เข้ากับรูปร่างสูงโปร่งของเขารองเท้าหนังสีดำเงางามแต่ไร้รอยขีดข่วนผมที่เคยยุ่งเหยิงเมื่อไม่กี่คืนก่อนถูกหวีเรียบร้อยจนเป็นทรงฉันเห็นแววตาของเขาที่ลึกซึ้งและเปี่ยมไปด้วยความทุกข์แต่ก็ยังมีความอบอุ่นแอบแฝงอยู่ มณีเขาพูดเสียงแผ่วแต่หนักแน่นเราต้องคุยกัน ฉันยิ้มบางๆพร้อมกับขยับตัวไปนั่งตรงเก้าอี้ฝั่งตรงข้ามเขามือยังคงจับถ้วยชาไว้แน่นเหงื่อซึมออกเล็กน้อยจากฝ่ามือฉันพยายามเก็บความรู้สึกที่ปะปนกันอยู่ในใจ ประเสริฐฉันก็คิดอย่างนั้นฉันตอบแต่จะเริ่มยังไงล่ะมันเหมือนกับว่าทุกครั้งที่เราพูดกันเรากลับกลายเป็นคนแปลกหน้า เขาเดินเข้ามาใกล้โต๊ะหยิบผ้าเช็ดมือออกจากกระเป๋าเสื้อเล็กน้อยแล้วเช็ดมืออย่างช้าๆก่อนจะนั่งลงตรงหน้าฉันเห็นมือเขาที่แกร่งแต่แฝงความอ่อนโยนรอยแผลเป็นเล็กๆที่นิ้วโป้งยังคงชัดเจน ฉันรู้ว่าเราไม่เหมือนเดิมแล้วเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเสียใจแต่ฉันอยากให้เราเริ่มใหม่อยากให้เราเข้าใจกันมากขึ้น ฉันพยายามกลั้นน้ำตาไว้แต่ก็ปริ่มขึ้นมารู้ไหมว่าฉันเคยคิดว่าถ้าเราพูดความจริงกันตั้งแต่แรกทุกอย่างคงไม่เป็นแบบนี้ เขาพยักหน้าฉันเองก็คิดเหมือนกันแต่บางครั้งความจริงก็เจ็บปวดเกินไปที่จะพูด ฉันหัวเราะแห้งๆเจ็บปวดเหมือนตอนที่เธอทิ้งถ้วยชานี้ไว้ให้ฉันดูไหมล่ะฉันชี้ไปที่ถ้วยชาอย่างแกล้งๆอย่างน้อยก็ยังไม่ทิ้งฉันไปทั้งคนใช่ไหม ประเสริฐยิ้มอ่อนๆแต่สายตากลับเศร้าลึกฉันไม่เคยตั้งใจจะทำร้ายเธอมณี งั้นก็มาช่วยกันแก้ไขสิฉันพูดเสียงหนักแน่นฉันไม่อยากให้ความเงียบมาฆ่าความรักของเรา เขายื่นมือมาจับมือฉันเบาๆความอบอุ่นจากมือเขาถูกส่งผ่านมายังหัวใจของฉันฉันรู้สึกถึงพลังและความหวังที่เริ่มผลิบานขึ้นในตัวเรา แต่แล้วเสียงโทรศัพท์มือถือของประเสริฐก็ดังขึ้นอย่างกระทันหันเขาหยิบขึ้นมาและมองหน้าจอด้วยท่าทางตึงเครียดสีหน้าของเขาเปลี่ยนไปทันที ขอโทษนะเขาพูดเสียงต่ำฉันต้องรับสายนี้ เขาหันหลังเดินออกไปฉันนั่งอยู่คนเดียวในความเงียบอีกครั้งแต่ครั้งนี้ความเงียบไม่ใช่ความว่างเปล่ามันเต็มไปด้วยความลึกลับและความกลัวที่ยังไม่รู้จุดจบ ฉันมองไปที่ถ้วยชาอีกครั้งมันเหมือนจะบอกฉันว่าเรื่องราวนี้ยังไม่จบง่ายๆ ต่อ เสียงปลายสายดังขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เย็นชาและกดดันประเสริฐนายต้องรีบจัดการฉันได้ยินแค่ครึ่งเดียวก่อนที่เขาจะกดวางสายมือของเขาสั่นเล็กน้อยขณะวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะครัวเขาหันมามองฉันด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความวิตกกังวลราวกับว่าภัยร้ายกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้เราทุกที เรื่องนี้มันซับซ้อนกว่าที่ฉันเคยบอกเธอมากเขาพูดเสียงเบามีคนที่ไม่อยากให้ฉันหลุดพ้นจากปัญหาเหล่านี้ ฉันพยายามรวบรวมความกล้าใครกันทำไมถึงต้องมาแทรกแซงชีวิตเรา ประเสริฐหลับตาลงครู่หนึ่งก่อนจะตอบเป็นเรื่องของหนี้สินแต่ไม่ใช่แค่การเงินธรรมดาธรรมดานะมันเกี่ยวพันกับคนที่มีอิทธิพลในเมืองนี้ ฉันกลืนน้ำลายลงคอสติเริ่มเตลิดไปไกลนี่มันเหมือนกับเรื่องราวในหนังแอคชั่นเลยนะอย่าบอกนะว่าเราจะต้องซ่อนตัวแบบในละครทีวีอีก เขาพยายามยิ้มถ้าเป็นอย่างนั้นฉันอาจจะต้องหาชุดเกราะมาใส่แล้วล่ะ เสียงหัวเราะเบาๆของเราทำให้บรรยากาศตึงเครียดคลายลงเล็กน้อยแต่ความจริงก็ยังคงหนักหน่วงอยู่ในอากาศ แล้วเราจะทำยังไงฉันถามเราต้องเผชิญหน้าหรือหนีไป ประเสริฐก้มหน้าพร้อมกับมือที่กำแน่นเราต้องฉลาดและระวังที่สุดไม่ให้ใครรู้เรื่องนี้โดยเฉพาะประวิตรและจิตรา ฉันถอนหายใจลึกๆฉันไม่อยากให้ครอบครัวเราแตกแยกเพราะเรื่องนี้เลยนะ เขายกมือมาจับมือฉันแน่นฉันก็เหมือนกันมณีเราต้องช่วยกัน ในขณะที่เรากำลังพูดคุยกันเสียงเพลงแจ๊สยังคงเล่นเบาๆในพื้นหลังให้ความรู้สึกย้อนยุคและอบอุ่น แต่ในใจฉันรู้ดีว่าความสงบนี้เป็นเพียงแค่เปลือกนอกของพายุที่กำลังจะมาเยือน ประเสริฐลุกขึ้นเดินไปที่หน้าต่างมองออกไปยังถนนที่เงียบสงัดภายนอกบ้านแสงจากโคมไฟถนนส่องสว่างเป็นจุดเล็กๆท่ามกลางความมืด คืนนี้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปแล้วเขาพูดเบาๆเราจะไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อีก ฉันนั่งนิ่งๆพร้อมกับความรู้สึกผสมปนเปของความกลัวและความหวังในใจ แล้วถ้าเราต้องเสียทุกอย่างล่ะฉันถามเสียงแผ่ว ประเสริฐหันมามองด้วยสายตาอ่อนโยนแต่เด็ดเดี่ยวถ้าเป็นแบบนั้นเราจะสู้ไปด้วยกัน ในขณะที่คำพูดของเขาก้องอยู่ในใจฉันก็รู้ว่าคืนนั้นไม่ใช่แค่คืนแห่งความลึกลับแต่เป็นจุดเริ่มต้นของสงครามที่ไม่มีใครคาดคิด และความจริงที่ซ่อนอยู่ในเงามืดรอวันถูกเปิดเผย ต่อ เสียงฝนโปรยปรายเบาๆกระทบหลังคาบ้านไม้เล็กๆที่ฉันนั่งอยู่ในห้องรับแขกม่านผ้าลินินสีขาวบางปลิวไหวตามลมหนาวฉันใส่ชุดเดรสผ้าชีฟองสีฟ้าอ่อนที่ปล่อยชายเสื้อพริ้วไหวจนเผยให้เห็นไหล่บางและแผ่นหลังเนียนละเอียดรองเท้าส้นสูงสีเงินวางอยู่ข้างโซฟาเครื่องประดับอย่างสร้อยคอเป็ดเล็กๆกับต่างหูมณีระยิบระยับเพิ่มความสง่างามแต่ก็ยังคงความเรียบง่ายในแบบฉัน ประเสริฐเดินเข้ามาพร้อมกับใบหน้าที่เต็มไปด้วยความคิดหนักอึ้งเสื้อเชิ้ตสีขาวถูกปลดกระดุมสองเม็ดบนสุดเผยให้เห็นผิวอกเล็กน้อยผมที่เคยเรียบร้อยเริ่มยุ่งเล็กน้อยจากความเครียดเขานั่งลงข้างๆฉันพิงอกฉันเบาๆราวกับต้องการพลังใจ มณีเราต้องเตรียมตัวสำหรับสิ่งที่กำลังจะมาเขาพูดเสียงเครือคนพวกนั้นไม่ใช่แค่เงาในความมืดแต่มันเป็นเงามืดที่พร้อมจะกลืนทุกอย่าง ฉันพยักหน้าฉันรู้แต่ฉันกลัวนะประเสริฐกลัวว่าจะเสียทุกอย่างไปจริงๆ เขาจับมือฉันแน่นเราจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นฉันสัญญา ในตอนนั้นเองเสียงโทรศัพท์บ้านดังขึ้นฉันรีบลุกไปหยิบมันเป็นเบอร์ของจิตราฉันรู้สึกใจเต้นแรงเมื่อยินชื่อเธอแต่พอรับสายกลับเป็นเสียงที่ไม่คุ้นเคย สวัสดีครับคุณมณีผมชื่อชัยครับผมเป็นเพื่อนร่วมงานของประเสริฐผมมีเรื่องสำคัญที่ต้องแจ้งให้ทราบเสียงนั้นหนักแน่นและเป็นทางการ ฉันพยายามสงบสติอารมณ์อะไรหรือคะ ชัยพูดเสียงต่ำประเสริฐมีปัญหาเกี่ยวกับงานเขาอาจจะต้องไปที่ต่างจังหวัดด่วนและอาจจะไม่สามารถติดต่อได้ในช่วงนี้ ใจฉันเหมือนถูกบีบแน่นเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่ โทรศัพท์วางลงก่อนที่ฉันจะได้ถามอะไรต่อ ประเสริฐกลับเข้ามาในห้องด้วยสีหน้าที่เปลี่ยนไปฉันมองเห็นความกังวลลึกๆในสายตาเขา เรื่องมันใหญ่กว่าที่คิดเขาพูดฉันต้องไปจัดการบางอย่าง ฉันพยายามยิ้มไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันจะอยู่ข้างนาย เขาจับใบหน้าฉันไว้ด้วยมือสองข้างขอบคุณมณีที่ยังอยู่กับฉัน ในขณะที่เรากอดกันเสียงฝนยังคงตกลงมาไม่หยุดราวกับเป็นสัญญาณเตือนว่าเหตุการณ์ที่ตามมาจะรุนแรงและไม่อาจหลีกเลี่ยง และในความมืดมิดของคืนหนึ่งที่ไม่มีใครรู้จู่ๆไฟในบ้านก็ดับลงอย่างกระทันหันเหมือนกับว่าความมืดกำลังเข้ามาปกคลุมทุกสิ่ง นี่มันแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นฉันกระซิบกับตัวเองในความเงียบ ต่อ แสงไฟดับวูบไปพร้อมกับเสียงฝนที่กระหน่ำหนักขึ้นฉันยืนอยู่กลางครัวในชุดเสื้อคลุมผ้าฝ้ายสีขาวบางเบาที่เปิดเผยสันไหล่เนียนและลำคอเรียวเล็กผมของฉันปล่อยลอนเบาๆลงมาถึงกลางหลังสร้อยคอทองเส้นเล็กที่ฉันสวมอยู่เริ่มสะท้อนแสงจางๆจากแสงเทียนที่วางอยู่บนโต๊ะข้างๆรองเท้าแต่หนังนิ่มถูกวางไว้เป็นระเบียบใกล้ประตู ประเสริฐถือเทียนไขในมือก้าวเข้ามาในครัวด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเครียดเสื้อเชิ้ตสีเทาเข้มถูกปลดกระดุมสองเม็ดเผยให้เห็นผิวอกที่เข้มข้นเขาดูเหมือนคนที่ต้องแบกรับภาระหนักอึ้งไว้บนบ่ากว้าง ไฟดับอีกแล้วนะฉันพูดเสียงเบาเหมือนว่าทุกอย่างจะไม่เป็นใจให้เราเลย เขายิ้มแห้งเหมือนชีวิตเรากำลังเล่นเกมซ่อนหา ฉันหัวเราะเบาๆถ้าเกมนี้มีรางวัลเป็นการได้กินข้าวเย็นที่อร่อยๆฉันอาจจะเล่นด้วยนะ เขาก้าวเข้ามาใกล้ฉันรู้สึกถึงความอบอุ่นจากไหล่ที่สัมผัสกับหลังของฉันเราต้องเข้มแข็งไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาพูดเสียงแผ่ว เสียงโทรศัพท์มือถือของเขาดังขึ้นในความมืดประเสริฐหยิบขึ้นมาและกดรับทันทีน้ำเสียงเขาตึงเครียดครับผมเข้าใจแล้ว เขาหันมามองฉันมีเรื่องใหม่เข้ามาอีกแล้ว ฉันยืนนิ่งพยายามกลั้นใจเต้นเรื่องอะไรอีกล่ะ เขาละสายตาออกจากฉันคนที่เราคิดว่าอยู่ไกลกลับใกล้กว่าที่คิด ฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างพุ่งทะลุผ่านนอกฉันหันไปหยิบแก้วน้ำบนโต๊ะขึ้นมาจิบด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย ประเสริฐเราจะทำยังไงต่อไปฉันถามเสียงหวิว เขาเดินมาจับมือฉันเราไม่มีทางเลือกนอกจากต้องเผชิญหน้ามณี ฉันพยายามกลั้นน้ำตาแต่ถ้าเราเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ล่ะ เขาสบตาฉันอย่างมั่นคงไม่มีคำว่ายอมแพ้สำหรับเรา และในวินาทีนั้นฉันรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะสู้ไปด้วยกันไม่ว่าจะมืดมิดแค่ไหนแสงไฟเล็กๆที่เราถืออยู่จะไม่ดับไปง่ายๆ แต่ใครบางคนกำลังจ้องมองเราอยู่ในความมืดและรอคอยเวลาที่จะลงมือ ต่อ ค่ำคืนในบ้านไม้เล็กๆของเรากลายเป็นฉากที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดและความหวาดระแวงฉันนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นใส่เสื้อเชิ้ตไหมสีขาวที่ปลดกระดุมสองเม็ดเผยให้เห็นไหล่บางๆกางเกงขาสั้นผ้าลินินสีครีมที่พลิ้วไหวตามแรงลมจากพัดลมเพดานผมยาวสยายลงมาถึงกลางหลังสายสร้อยทองเส้นเล็กๆส่องประกายระยิบระยับเมื่อแสงไฟสลัวส่องกระทบ ประเสริฐยืนอยู่ข้างหน้าต่างมองออกไปยังถนนว่างเปล่าที่มีเพียงแสงไฟจากเสาไฟฟ้าระยิบระยับเขาใส่เสื้อโปโลสีดำกับกางเกงยีนเข้ารูปรองเท้าผ้าใบสีขาวสะอาดตาผมถูกจัดทรงอย่างเรียบร้อยแต่ยังแฝงความดุดัน มีอะไรบางอย่างผิดปกติเขาพูดเสียงต่ำเหมือนมีใครบางคนกำลังจับตาดูเรา ฉันรู้สึกหนาวสั่นทั้งที่อากาศในบ้านอบอุ่นใครกันแล้วทำไมต้องเป็นเรา ประเสริฐหันมาจับมือฉันแน่นฉันไม่รู้แต่เราต้องระวังตัวให้มากที่สุด เสียงโทรศัพท์มือถือของฉันร้องขึ้นมาฉันหยิบขึ้นมาเป็นข้อความจากหมายเลขที่ไม่รู้จัก ข้อความสั้นๆหยุดทุกอย่างก่อนที่จะสายเกินไป ฉันกลืนน้ำลายอย่างหนักใจนี่มันหมายความว่าอะไร ประเสริฐอ่านข้อความนั้นด้วยสายตาคมกริบเป็นคำเตือนจากใครบางคนที่ไม่ต้องการให้เรายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ ฉันนั่งลงบนโซฟามือสั่นเล็กน้อยจนต้องวางโทรศัพท์ลงเราจะทำยังไงดี เขานั่งลงข้างๆฉันเราต้องหาทางแก้ไขและหาความช่วยเหลือจากคนที่ไว้ใจได้ ฉันพยายามยิ้มฉันรู้สึกเหมือนเราอยู่ในหนังสายลับเลยนะ ประเสริฐหัวเราะเบาๆก็ใช่แต่ไม่มีรางวัลนอกจากความปลอดภัยของครอบครัวเรา ในขณะที่เราคุยกันเสียงลมพัดผ่านหน้าต่างที่เปิดอยู่นิดหน่อยฉันเห็นเงาคนยืนอยู่หน้าบ้านอย่างรวดเร็วฉันกลั้นใจมองตามแต่เมื่อหันกลับมาอีกทีเงานั้นก็หายไปแล้ว เธอเห็นไหมฉันกระซิบ ประเสริฐชะงักใช่เราต้องระวังให้มากกว่านี้ ความมืดในคืนที่เงียบสงัดกลายเป็นเพื่อนร่วมทางของเราแต่ใครบางคนในเงามืดยังซ่อนความลับที่รอวันเปิดเผย และนั่นคือจุดเริ่มต้นของบททดสอบที่แท้จริงในชีวิตของเรา ต่อ คืนลมหนาวพัดผ่านเข้ามาในบ้านเก่าๆของเราฉันนั่งอยู่ริมหน้าต่างในชุดเดรสผ้าสตินสีแดงเข้มที่โอบรัดเรือนร่างอย่างพอดีปลายแขนเสื้อยาวเผยให้เห็นผิวเนียนละเอียดของข้อมือส้นสูงสีดำวางอยู่ใกล้ๆเผยให้เห็นขาเรียวที่ยาวและขาวเนียนผมดำยาวสลวยถูกม้วนเบาๆทิ้งตัวอย่างมีเสน่ห์สร้อยคอทองคำเส้นเล็กๆกับต่างหูเพชรระยิบระยับเพิ่มความหรูหราให้กับภาพลักษณ์ของฉัน เสียงนาฬิกาดิจิตอลบนผนังดังขึ้นเป็นจังหวะช้าๆขณะที่ประเสริฐเดินเข้ามาในชุดสูทสีเทาเข้มผูกเนคไทสีดำผมเรียบเนียนและจัดทรงอย่างดีใบหน้าของเขาดูเครียดแต่ยังคงความสง่าผ่าเผย มณีฉันได้รับข้อความอีกแล้วเขาบอกเสียงเครือคราวนี้ไม่ได้เป็นแค่คำเตือนแต่เป็นคำขู่ ฉันลุกขึ้นยืนประสานมือไว้ด้านหน้ากางเกงคำขู่ใครกล้าทำแบบนี้กับเรา เขาพยักหน้าคนที่ไม่อยากให้เรารู้ความจริงและไม่ยอมให้เราออกจากวงจรนี้ง่ายๆฉันเดินไปหยิบแก้วไวน์แดงจากโต๊ะมันเป็นสีสดใสและเปล่งประกายเหมือนเปลวไฟบางทีเราอาจต้องใช้กลยุทธ์ที่ต่างออกไป เขามองฉันอย่างสนใจกลยุทธ์แบบไหน ฉันยิ้มเจ้าเล่ห์กลยุทธ์ที่ทำให้พวกเขารู้ว่าเราไม่ใช่เหยื่อที่ง่าย เสียงเพลงแจ๊สบรรเลงเบาๆจากเครื่องเล่นเสียงในมุมห้องให้บรรยากาศที่ผสมผสานระหว่างความลึกลับและความเย้ายวน ประเสริฐเดินเข้ามาใกล้ฉันรู้สึกถึงลมหายใจอุ่นๆที่ซอกคอเขาจับมือฉันแน่นเราต้องเผชิญหน้ากับสิ่งนี้ด้วยกัน ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์มือถือของฉันดังขึ้นอีกครั้งฉันหยิบขึ้นมาและเห็นว่ามาจากหมายเลขที่ไม่รู้จัก ข้อความสั้นๆปรากฏบนหน้าจอคืนนี้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป ฉันรู้สึกเสียวสันหลังวาบคืนนี้อะไรจะเกิดขึ้น ประเสริฐหายใจเข้าลึกเราต้องพร้อมสำหรับทุกอย่าง แสงไฟสลัวๆจากโคมไฟระย้าส่องลงมาบนโต๊ะไม้เก่าๆที่เต็มไปด้วยเอกสารและแผนที่ฉันรู้สึกเหมือนอยู่ในหนังสือลึกลับที่ไม่มีวันจบ และในความมืดมิดของคืนนั้นมีเงาลึกลับกำลังเฝ้ามองเราอยู่ ต่อ แสงไฟในห้องนั่งเล่นค่อยๆหรี่ลงจนแทบมองไม่เห็นใบหน้าของเราทั้งคู่ ฉันนั่งอยู่บนโซฟาในชุดเดรสผ้าสตินสีดำเข้ารูปที่เผยให้เห็นเนินน่องอ่อนโยนและแผ่นหลังที่โค้งงออย่างเย้ายวนรองเท้าส้นสูงสีดำวางอยู่ข้างโต๊ะกาแฟผมยาวสลวยถูกปล่อยลงมาปรกไหล่สร้อยคอทองคำเส้นเล็กคล้องอยู่บนคอดวงตาของฉันเต็มไปด้วยความหวังและความกลัวผสมปนเป ประเสริฐยืนอยู่ใกล้หน้าต่างในเสื้อเชิ้ตสีขาวและกางเกงสแล็กสีเทาผูกเนคไทหลวมๆใบหน้าของเขาแสดงถึงความเครียดและความเหนื่อยล้าแต่ดวงตายังคงมุ่งมั่น คืนนี้อาจเป็นคืนที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างเขาพูดเบาๆเราอาจต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่เรากลัวที่สุด ฉันพยักหน้าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันก็จะอยู่ข้างนายเสมอ เสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เป็นสายเรียกเข้าฉันหยิบขึ้นมาอย่างตื่นเต้นแต่ก็ระแวง สวัสดีค่ะฉันพูดเสียงสั่น เสียงปลายสายเป็นเสียงผู้หญิงที่เย็นชาคืนนี้ทุกอย่างจะจบลงหรือไม่ก็เริ่มต้นใหม่ ก่อนที่สายจะถูกวางลงฉันรู้สึกว่าหัวใจเต้นแรงจนจะทะลุออกมา ประเสริฐเดินเข้ามาจับมือฉันแน่นเราต้องพร้อม ฉันมองเข้าไปในดวงตาของเขาและรู้สึกถึงความหนักแน่นที่ทำให้ฉันมั่นใจขึ้น แต่แล้วประตูลับด้านหลังบ้านก็ถูกเปิดออกอย่างช้าๆเงามืดคืบคลานเข้ามาในบ้าน ใครบางคนกำลังย่างก้าวเข้ามาและไม่ใช่เพื่อน ความเงียบถูกทำลายด้วยเสียงฝีเท้าที่หนักแน่นและใกล้เข้ามาเรื่อยๆฉันรู้สึกถึงความหวาดกลัวที่แทรกซึมเข้ามาในหัวใจ คืนนี้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปจริงๆหรือ ต่อ แสงไฟกระพริบวูบวาบก่อนจะดับสนิทความมืดเข้าปกคลุมห้องทั้งห้องฉันยืนอยู่ท่ามกลางเงามืดในชุดเดรสผ้าสตินสีดำที่แนบเนื้อเผยให้เห็นสันไหล่ขาวเนียนริมฝีปากสีแดงสดตัดกับผิวพรรณขาวนวลมือสั่นเล็กน้อยจนสร้อยคอทองเส้นเล็กสั่นตามไปด้วยประเสริฐยืนข้างฉันในชุดสูทสีดำเข้มใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความมุ่งมั่นดวงตาที่เคยอบอุ่นตอนนี้ส่องประกายความเด็ดเดี่ยว เสียงฝีเท้าดังก้องเข้ามาใกล้เรื่อยๆในความมืดฉันรู้สึกถึงลมหายใจที่ร้อนแรงและความหวาดกลัวที่กัดกินหัวใจ คุณเป็นใครประเสริฐถามเสียงเข้ม ไม่มีคำตอบมีเพียงเสียงลมหายใจหนักๆที่ใกล้เข้ามา จู่ๆไฟก็สว่างจ้าอีกครั้งเปิดเผยเงาร่างของชายคนหนึ่งใบหน้าครึ่งมืดครึ่งสว่างสวมชุดหนังสีดำและแว่นตาดำมืดมือหนึ่งถืออาวุธที่ฉันไม่อยากจะมอง ถึงเวลาจ่ายหนี้แล้วชายคนนั้นพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ประเสริฐก้าวเข้ามาขวางฉันไว้เราจะไม่ยอมแพ้ ฉันจับมือเขาแน่นเราอยู่ด้วยกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แสงไฟสว่างขึ้นและค่อยๆดับลงอีกครั้งเหมือนเวลาหยุดเดินชั่วขณะทุกอย่างหยุดนิ่งในความมืด แล้วเสียงโทรศัพท์มือถือของฉันดังขึ้นอย่างกระทันหันฉันหยิบขึ้นมาเห็นข้อความใหม่ นี่ไม่ใช่จุดจบแต่เป็นจุดเริ่มต้นของความจริงที่ซ่อนเร้น ฉันกลืนน้ำลายหนักอึ้งรู้ว่าชีวิตของเรากำลังถูกดึงเข้าไปสู่เกมที่ใหญ่กว่าเดิม และในเงามืดของความลับและอันตรายมีเพียงเราสองคนเท่านั้นที่สามารถเลือกเส้นทางนี้ได้ เรื่องราวยังไม่จบ จบตอนนี้แล้วพบกันใหม่ในบทต่อไป